สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ตั้ง
TangwanSisters Channel
อุ๊บอะไรบังอยู่
วันนี้นะคะเรากลับมากับ challenge กินอีกแล้วค่ะ
ที่เราใส่เสื้อสีขาวกันวันนี้นะคะเป็นเรื่องบังเอิญ
เพราะเราจะมาทำไม่ได้ challenge เกี่ยวกับกินของสีขาวหรืออะไร
แต่เป็นกินของสีดำนั่นเอง
อ่านเอาใหม่ให้มันมี energy กว่านี้
เป็นกินของสีดำนั่นเอง และนี่นะคะ
คือของสีดำอย่างที่หนึ่ง
ที่เราเจอ
ก็คืออเมริกาโน่ดำปะดำอยู่
ดำแหละ
เดี๋ยวไว้เราจะไปหาของสีดำหลายๆอย่าง แล้วเราจะมานับกันนะว่าเราจะได้
ของสีดำกี่อย่าง
กินของสีดำใช่ใช่เพราะมันก็หายากอยู่นะสีดำเนาะ
วันนี้นะคะ ใช่เราจะพยายามหาเท่าที่เราจะหาได้
ไป
วู้ ของสีดำอันแรกนะคะเราจะมาหาในตู้เย็นกันก่อนเลยว่ามีอะไรบ้าง เจอแล้วของสีดำอันแรก มาเอิญเราได้ของสีดำอันแรกแล้ว
ดำปะดำ
อันนี้ตั้งใจซื้อมาก่อนเลยเพราะว่า
ฝาสีสีดำ
ไม่นี้ก็ดำทุกคนต้องบอกมันดำหรือไม่ดำดำหรือไม่ดำ
ดูที่อร่อยเรือซิมอร่อย
ดำไหมคะ
<laughs> ดำค่ะ
ดำนะคะ
ดำมาก อืม
โอ้ my god วันนี้เป็นวันกินของสีดำเพราะฉะนั้นจะไม่เห็นอันอันยิ้มนะคะ
ไม่ดูนะ อืม
อร่อยมากขอไปกินก่อนนะอุ๊ยเอิญ มาเจอกันในของสีดำอันต่อไปดีกว่า
อืม
ลองเรามาหาของดำๆกันอยู่นะคะเป็นร้าน คนค่อนข้างเยอะนะทุกคนอย่าออกมากันนะ
เยอะมากอ่ะ เรากลับมากับของสีดำอีกแล้วเต็มเลย ตึงตึง ตึงแต่ว่าเราจะรออันมาก่อนจะได้เปิดพร้อมกันเพราะอันช้ามากตอนนี้ เมื่อไหร่จะได้กินเนี่ย
เย่เรากลับมาแล้วนะคะตะกี้เราไป เฉลยสายรหัสมา
รออันนานมากอะ
ตึงตึงตึง อันนี้คือเปียปิ้ง เอ้ยรสไก่หยองอยากดูข้างในปะคือข้างนอกมันเป็นสีดำใช่ปะแต่ข้างในมันคือไก่หยองนั่นเองมันก็คือสีดำเนาะ
ไม่แต่เราดูข้างนอกไงเออ
อันที่สามที่เราเจอวันนี้
เป็นไงอร่อย สีดำดำชาโคไง
อุ้ยมันมีไข่แดงใหญ่มากอ่ะ ดูไข่แดงวันนี้ดิทุกคน
อืม
หืม
อร่อย
อร่อยมากอย่างที่สี่
อย่างที่สี่ ดำมาก
ดำจริง เราไปเจอมานะคะ
ป๊อปคอร์นช็อกโกแลตนี่แต่มันดำไงดำปะ
เออดำแหละเราจะบอกว่าตะกี้ที่เราไปซูเปอร์มาร์เก็ตมาคือแบบรีบรีบมากยังไม่ได้ถ่ายอะไรเลยเพราะว่าไม่อยากอยู่นาน
อืม ตึง
ดำจริงอ่ะนี่คือรสช็อกโกแลตใช่ไหม
อร่อย ไม่ค่อยหวานเลย
เข้มๆอืมอันนี้ไม่ใช่จากท็อปโลหรือจากลาทำไมอ่ะก็มันเป็นกับอะไรไม่รู้
ลาบละ กินเปิ้ลๆของลำอร่อยนะ
ของดำไม่ง่ายอย่างที่คิดเอ้ยของดำไม่ยากอย่างที่คิด
แต่เหมือนเราจะกินขนมตลอดทั้งวันนะเนี่ย คือเราอะพยายามหาซุนแดแต่ว่า
มันไม่มีร้านไหนมาส่งเลยอะ
หาไม่เจอ
อย่างที่ห้า
อ่ะ เปิดทุกอย่าง
เราจะต่อกันรัวๆเลยนะคะอันนี้คือ
มันคือ pretzel ที่เคลือบด้วยช็อกโกแลต
อู้ว้า อุ้ยดำอยู่นะ
Yes.
โอเคดำ
เอ้ยเออก็อืมแต่หน้าซองมันก็เออมันสีฟ้าแต่ว่ามันดำดำนะทุกคนเนี่ยดำมาก
ดำ ดำอ่อนไงดำอ่อน
ดำ
อืม good
อันนี้หวานมากเลยอะ
หวานมากแต่ว่ามันจะเค็ม pretzel ข้างใน
ใครชอบหวานหวาน อันนี้ฮะอย่างที่หกตึ้ง
อุ้ยอันนี้อร่อย
เราจะเปิดทุกอย่างเลยแล้วเราเชื่อว่าเราจะเป็นเบาหวานจริงๆแหละ หลังจาก challenge นี้
เพราะมันมีแต่ช็อกโกแลตไง
โอ้โหดำจริง
เราต้องครีเอทีฟกว่านี้สิ
ดู
ดำมาก double choc
ดำมากเลยอ่ะ
อืม ข้างในยังดำ
อร่อยอ่ะ
ดีอืม
อร่อยเนาะ แล้วก็อันที่เราหาได้อันสุดท้ายในตอนนี้นะคะ ว้าว
กาแฟ
พี
คุกกี้กาแฟ
่ ว้าวดำมาก
เข้มข้นมากอ่ะ
กินแล้วตื่นได้เลย
กินแล้วนอนไม่หลับเลยทีเดียว
เอาไว้กินแทนกาแฟ เนี่ยมันจะเป็นเม็ดลูกกาแฟ แข็งหน่อย
แข็ง
แต่อร่อยมาก หืมไม่ได้กินนาน
เดี๋ยวเราไปเจอกันสีดำอย่างหน้าแล้วกันเอ้ยไม่ใช่อย่างหน้า <laughs> เราไปเจอกันสีดำอย่างต่อไป
อืม ทุกคนเราเจอของดำอีกแล้ว
ดำเป็นบางอย่างดำข้างใน
นี่
เดี๋ยวหยิบของดำมากินเราจะเลือกอันดำ
ดำจริงๆเอิญจะเลือกอันดำมากินนะ ช่วยเปิดอันนี้ให้หน่อยได้ไหม
นี่ โอเค
เอิญกินเลยอุ้ยดำจริง
ดำ
ดำจนม่วงอันนี้ก็ดำดำปะ
ดำอันนั้นอะดำจริง
อุ้ย ต้องอย่างนี้เลยอันนี้เห็ด โอ้โหโซกูดอะคนชอบเห็ดหรือมันม่วง
ชอบเห็ดนะแต่ว่ามันเค็ม ดำทั้งถุง เรามีสีของสีดำอีกอันหนึ่งแล้วที่เป็นของสีดำที่เอิญชอบที่สุด ก็คือโค้กนั่นเอง <laughs> น้ำดำ เอาเฮ้ยจะออกไหม Cheers ฮัลโหล สำหรับมื้อเย็นวันนี้นะคะนี่เลยคิมปับสีดำสองอัน อันนี้ไส้ทูน่าแล้วก็อันนี้ไส้ปูอัดแล้วเดี๋ยวอันมากับของดำอีกอย่างหนึ่ง <laughs>
แต่มันแอบเขียว
เออมันแอบเขียวนิดนึงแล้วอะ
แต่มันก็ดำแหละทุกคน
ไม่เป็นไร
ขอไปกินก่อนนะบ๊ายบาย กูไม่ใช่ตะเกียบเหรอ
ไปเลยเอาไปเลย ไม่ต้องไส้ก็ได้
ว้าว โอเคทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ challenge กินสีดำ
กงนี้
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของเราก็จบแล้ว
เราไม่มีอะไรแล้วที่เป็นสีดำ
ใช่เรามีอันเดิมๆซึ่งเราจะไปกินต่อแล้วนะคะ
หาทั่วบ้านแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าลืมกด subscribe subscribe ให้พวกเรานะคะ
ก็อยากให้เราทำสีอื่นสีไหนนะคะก็คอมเมนต์มาได้นะ
เออใช่ใช่
เดี๋ยวจะลองหาดูนะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย